สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม workpoint today พบกับดิฉันวศินีพบูประภาพค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ Facebook แจ้งเตือนดิฉันว่าสกู๊ปที่ดิฉันเคยทำเมื่อปีที่แล้ว เรื่องของคนจนเมือง เรื่องของคนหาเช้ากินค่ำที่ตอนที่เจอสภาวะโควิด สิบเก้า แล้วมันมีการล็อกดาวน์ครั้งแรกเกิดขึ้น ชีวิตเขาเป็นยังไง ช่วงนี้มันแจ้งเตือนกลับมาอีกปีแล้วค่ะ คุณผู้ชมดิฉันก็เลยสงสัยว่าพอปีนึงแล้วสถานการณ์นี้ยังไม่จากพวกเขาไปไหน ชีวิตของพี่น้องแรงงาน ชีวิตของคนที่หาเช้ากินค่ำจะเป็นยังไง วันนี้เราก็เลยซูมคุยกับแหล่งข่าวคนหนึ่งของดิฉันค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปณิตานิมบุตรค่ะ ชื่อเล่นก็ชื่อแก้วค่ะ อายุห้าสิบเจ็ดละจะห้าสิบหกเข้าห้าสิบเจ็ดแล้ว พี่จะโชว์ข้าวเช้าให้ดูกับข้าวเช้าพี่
พาทัวร์หน่อยค่ะ
นี่ไข่ดาว เนี่ยไข่ดาวสองฟองทานไปทานไปครึ่งหนึ่ง
อื
อันนี้เอาไว้กินเอาไว้มื้อเย็น
ม อืม
นี่คือไข่ดาว
ทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
ทอดไว้
ไข่ดาวไข่เจียววนไป
ไม่ ไม่ไม่ไม่ไข่ดาวอย่างเดียว วันนี้ก็คือไข่ดาวอย่างเดียว
อ่า
ไข่ดาวสองฟอง
อืม
ทอดทีเดียวแล้วก็ทานไปครึ่งหนึ่ง
อืม
มื้อเช้านะประมาณสิบโมงเช้าแล้วจะมื้อมื้อบ่ายมื้อเที่ยงก็จะกินทานประมาณสักบ่ายสามหรือบ่ายสี่เนี่ย มันจะได้สองมื้อ
อืม อืม มันจะไปหิวตอนไหนคะพี่กินสองมื้อเนี่ย
มันจะไปอยู่ช่วงเช้าก็ประมาณเนี้ยหนูช่วงประมาณเก้าโมงก็จะเริ่มหิวแล้ว
อืม
แต่ก็ยังถ้างานไม่เสร็จก็ยังยังยังทานไม่ได้ก็ไปทานทีก็ประมาณสิบโมงอ่ะแล้วก็ช่วงประมาณบ่ายสามก็จะหิวแล้วก็จะนั่งทานแล้ว
อืม อืม
อ่ามันก็จะได้สองมื้อแล้วเย็นก็จะไม่หิวไงหนู
อื
กินกับน้อยแต่กินข้าวเยอะ
ม กินบ่อยไหมคะสองมื้อหรือว่าแค่ช่วงโควิดเนี่ย
ถามว่าบ่อยไหมก็ช่วงโควิดนะบ่อยช่วงโควิดเนี่ยทุกวัน
อืม
ช่วงโควิดเนี่ยทุกวันเลยเพราะว่าพี่พี่ไม่สามารถไปทำงานกลางคืนได้ไง
อืม ค่ะ พี่แก้วเล่าเรื่องงานของพี่แก้วให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำงานเป็นแม่บ้านค่ะทำงานเป็นแม่บ้านอยู่บริษัทบริษัทหนึ่งส่วนตอนเย็นก็จะรับจ้างรับจ็อบอะค่ะเช่นอ่าไปล้างจานบ้างไปเป็นผู้ช่วยแม่ครัวบ้างค่ะหรือบางทีเสาร์อาทิตย์ก็จะไปรับจ็อบทำงานบ้านค่ะ
ทำไมพี่แก้วต้องทำหลายจ็อบเหรอคะ
คือพี่เป็น single mom ค่ะที่มีภาระค่าใช้จ่ายสูงก็ไหนจะค่าห้องและไหนจะค่าเลี้ยงลูกอะค่ะเพราะว่าเงินเดือนก็ไม่พออยู่แล้วอะค่ะ
อืม เอ่อเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า เอ่มพอโควิด ระลอกที่หนึ่งระลอกที่สองระลอกที่สามมามันทำให้รายได้พี่แก้วเสียไปยังไงเหรอคะ
คือรายได้พิเศษทั้งหมดยุติหมดเลยค่ะ ตอนนี้เท่ากับว่ากินเงินเดือนปกติของบริษัท ซึ่งรายได้ก็หายเยอะนะคะ จากวันหนึ่งคืนหนึ่งบางทีก็จะได้ สองร้อย บ้าง สองร้อยห้าสิบ บ้าง มันก็หายไปเพราะร้านอาหารถูกสั่งปิดค่ะ
อืม
รายได้ก็หายไปเยอะมาก ความเดือดร้อนก็คือ ชักหน้าไม่ถึงหลังค่ะ มันอยากจะบอกว่าพอทางร้านอาหารโทรมาบอกว่าเปิดแล้ว อยากจะบอกว่าดีใจมาก ดีใจสุดๆ เพราะว่าอย่างน้อยไม่ต้องกินไข่ ไม่ต้องกินมาม่า ไม่ต้องกินปลากระป๋องอีกแล้วค่ะ แต่ดีใจอยู่ได้แค่สองวัน ต้องสั่งปิดอีกอะค่ะ
เซ็งไหมคะที่โควิด คือเราผ่านรอบแรกมาได้แล้วเนาะพี่แต่รู้สึกเซ็งไหมคะที่รอบแรกเราผ่านมาได้แล้วแล้วรอบสองมันก็กลับมารอบสามก็กลับมาอย่างนี้เนี่ยค่ะ
คือถามว่า เซ็งไหม มัน มันใช้คำว่าเซ็งไม่ได้ มันต้องใช้คำว่า อดสูงมากกว่า พี่ดีใจที่ดูข่าวทีไรก็เลขสองตัว เลขสองตัว แต่ มันอยู่เลขสองตัวได้ไม่นาน มันก็กลับมาเป็นเลขสามตัว มันเป็นการที่แบบหดหู่หัวใจมากกว่าว่า ทำไม เราการ์ดตกกันเร็ว เพราะความ เพราะความแบบมั่นใจใน การเอาอยู่ หรือมั่นใจในไหน ใน ในอะไรถึงทำให้เรา เริ่มการ์ดตกอะค่ะ เลยทำให้มันกลับมา
พี่แก้ว เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า พอเป็น ลูกจ้างรายวันแล้วเนี่ย การที่พอโควิด สิบเก้า มาแล้ว โลกนี้มันทำให้เรารู้สึก วิตกในฐานะลูกจ้างรายวันยังไงอะคะ
คือวิตกมากนะคะ คือ คือวิตกมากยังไง ก็คือวิตกว่า อะไรจะเกิดขึ้นในเหตุการณ์ข้างหน้าวันพรุ่งนี้ กับลูกจ้างรายวัน เพราะลูกจ้างรายวันน่ะไม่ทำงานก็ไม่ได้เงิน ทำงานถึงจะได้เงิน คือวิตกที่สุดคือกลัวว่าเช้าขึ้นไปทำงานแล้วเจอเขาปิดป้ายว่าปิดกิจการชั่วคราว
อืม
วิตกมาก ตอนนี้คือวิตก วิตกมาก มากที่สุดก็คือการที่ ไม่มีงานทำ
อืม
คือ คือตัวผลกระทบตรงนี้
อืม
แบ่งค่าใช้จ่ายยังไง ก็เงินเดือนน่ะมัน ค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งก็ต้องเก็บไว้ค่าเช่าบ้าน อีกส่วนหนึ่งค่าเช่าบ้านตีไว้เลย สามพัน มันไม่ถึงหรอก แต่เราต้องตีเผื่อไว้ ลูกอีก สามพัน เป็นเดือนละ หกพัน แล้วเงินที่เหลือเราก็ต้องเจียดใช้หนี้เขา แล้วเราจะบริหารเงินยังไงตรงนั้นให้มันอยู่ให้รอดภายใน สามสิบ วัน ก็คือ ใช้อย่างประหยัดที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้
ประหยัดขนาดไหนเหรอคะ
ประหยัดขนาดไหนก็เคยเมื่อสมัยที่ยังไม่มีโควิดสมัยฟุ่มเฟือยก็คือกินข้าวสามมื้อ แต่ตั้งแต่มีโควิดไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไงไม่รู้นะแต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากเคยกินข้าวสามมื้อก็จะมา save เป็นกินข้าวสองมื้อเพราะข้าวมื้อหนึ่งสี่สิบบาทขั้นต่ำแกงสามสิบข้าวสิบบาท
อืม
ถ้าสามมื้อก็ร้อยยี่สิบแต่ต้องงดลงมาเป็นข้าวสองมื้อ ไปซื้อกับข้าวซื้อแกงร้านที่เขาก็บอกว่าอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ แต่มันได้เยอะ เราก็ต้องไปกินต้องไปซื้อร้านนั้นเพราะมันได้เยอะจริงๆในราคาสามสิบบาท
อืม
และข้าวสิบบาทเขาก็ให้เราเยอะ
อืม
เราก็เอาเอาตรงนั้นน่ะมากินเป็นสองมื้อ เพราะว่ากับข้าวมันเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเรากินข้าวรวมกัน กับเพื่อนแต่พอมาโควิดเอ่อครั้งที่สามเนี่ยมันแรงมากเราก็คือ ต้องต่างคนต่างกินแกงก็จะซื้อมาถุงหนึ่งก็จะกินสองมื้อมื้อเช้าก็จะกินตอนประมาณสักสิบโมงกว่าๆมื้อบ่ายๆก็จะกินประมาณสักเก้าโมงอ่าสัก
อืม
บ่ายสามบ่ายสี่ประมาณเนี้ยค่ะ ก็ประหยัดไปแล้วสี่สิบบาทมันประหยัดไปแล้วแปดสิบบาทนะคุณ อือฮึมันก็ประหยัดได้แปดสิบบาทเดือนก็หลายตังค์อยู่ค่ะ
อืม อืมอันนี้คือสภาพปกติที่เรายังไม่ได้เข้าสู่โหมดในการที่ต้องกักตัวหรือว่าในการที่ต้องอยู่ห้องติดโควิดอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันถึงจุดที่เราทุกคนต้องอยู่ในห้องอย่างนี้เนี่ยค่ะพี่จะคิดวางแผนยังไงก่อนเลยเหรอคะ
คือถ้าในกรณีมีคำสั่งออกมาว่าให้เรากักตัว สิ่งแรกที่เราจะต้องทะต้องซื้อก็คือไข่ข้าวสารมาม่า เพราะว่า สองอย่างสามอย่างนี้มันคือหลักของชีวิตคือมันอยู่ได้
อืม
อยู่ได้มันมันมันต้องอยู่ให้ได้แล้วก็น้ำดื่ม
อืม
แค่คือเราจะต้องมีสี่สิ่งนี้ให้ได้อะค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็ต้องประกาศให้เรากักตัวก่อนสิบสี่วันเราก็ต้องอยู่ให้ได้กับ กับอาหารที่ที่ที่เรามีอะค่ะ
คิดว่าพี่เป็นห่วงเรื่องไหนมากที่สุดเหรอคะถ้าเกิดว่าต้องภาวะที่โควิดมันระบาดหนักๆแล้วอย่างเงี้ย
สิ่งแรกเลยก็คือ กลัวไม่ได้เจอลูกแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่าย
อืม
เรื่องค่าเรื่องค่าใช้จ่ายว่าเราจะจะได้รับยังไงเป็นยังไงอะไรยังไงแบบนี้ค่ะคุณ เนาะก็ก็พะวงอยู่ค่ะพะวงมากแล้วก็พะวงที่สุดคือกลัวไม่ได้เจอลูก
อืม อืม
อยู่ที่คำว่าแม่นะแม่ที่กลัวจะไม่ได้เจอลูกอะ
ถ้าเกิดว่าพี่เป็นรัฐบาลเนี่ยค่ะพี่จะแก้ปัญหานี้ยังไงเหรอคะ
คือพี่อะเชื่อถือก็คือเชื่อถือสองสองสองข้อข้อแรกคือพี่เชื่อถือในองค์อัลลอฮ์พี่ว่าอัลลอฮ์อะท่านเมตตาและท่านก็เมตตาไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะคนที่เป็นมุสลิมเท่านั้นพระองค์เมตตาทุกเชื้อชาติและศาสนาพระองค์ให้พรให้พวกเราอยู่แล้วและก็ที่ว่าต้องเชื่อเชื่อในรัฐบาลทำไมถึงต้องเชื่อในรัฐบาลและตอนนี้เราจะเชื่อถือใครได้เชื่อถือตัวเองเหรอเราเรามีปัญญามีศักยภาพที่จะเชื่อถือตัวเองไหม จะมีเงินไปจ่ายค่าวัคซีนไหมอะไรอย่างเงี้ยรัฐบาลอ่ะถามว่าเชื่อเชื่อถือเชื่อมั่นไหม
พี่เชื่อมั่นในรัฐบาลไหม
ไม่
ตอบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ไม่เลย
ให้ตัดออกไหม
ไม่ต้องต้องตั้งความหวังกับเขาเพราะว่าเขาเป็นหน่วยงานเดียวที่สามารถนำโคนำยาเข้ามารักมาฉีดวัคซีนได้ต่อให้คนมีเงินเป็นหมื่นล้านถ้าไม่ไม่มีศักยภาพหรือไม่มีอำนาจก็นำยาเข้ามาไม่ได้ที่เราต้องเชื่อเขาเพราะว่าเราเชื่อว่าเขาสามารถที่จะนำเข้ามาได้แต่ความเชื่อถือที่เรามีให้เขามันมากน้อยแค่ไหนอ่ะมันอยู่ในส่วนลึกของตัวเราเอง
อืม
แต่ถามว่าตอนนี้ถ้าเราไม่เชื่อมั่นเขาเราจะเชื่อมั่นใคร
อืม
เราก็อยากจะวิงวอนรัฐบาลว่าในเมื่อประชาชนคนเนี้ยคนหนึ่งเชื่อมั่นในในองค์กรของท่านแล้วก็อยากให้ท่านน่ะทำให้สำเร็จนะคะ
อืม
อ่าทางรัฐบาลบอกเงินไม่พอก็เอาเงินไปดาวเรือดำน้ำทำไมเล่าบอกเขาอย่าไปดาวเอามาจ่ายเงินพวกพี่ก่อนอย่าไปดาวเรือดำน้ำ
อืม
รัฐบาลน่ะรัฐบาลน่ะเขาเขาใช้เงินน่ะเขากู้กู้มาถามว่าใช้เงินมีประโยชน์ไหมในมุมมองของพี่ส่วนหนึ่งก็มีประโยชน์ส่วนหนึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าประโยชน์มันอยู่ตรงไหน
อืมขอขอส่วนที่มีประโยชน์ที่พี่รู้สึกได้เลยว่ามันมีประโยชน์คือส่วนไหนเหรอคะ
เขากู้มาสองหมื่น มีประโยชน์ที่มามานะคือเขาช่วยช่วยคนจนช่วยรากหญ้า
อืม
ถึงจะไม่ได้ช่วยมากแต่เขาก็ขึ้นชื่อว่าเขาได้ช่วย
อืม
แต่เงินที่เขากู้มาสองสามหมื่นล้านพี่ก็ไม่รู้ว่าคุณช่วยประชาชนมาสักหมื่นล้านและที่เหลือคุณเอาไปทำอะไร
อืม
คุณน่าจะมาชี้แจงให้ประชาชนรู้บ้างก็ดีแต่พอเราถามพอมีมีบางกลุ่มบางพวกเข้าไปถามตรงจุดนี้ก็จะบอกว่าผมเอาไปทำนั่นเอาไปทำนี่เงินไม่พอ
อืม อืม
ไม่พอที่จะไปซื้อวัคซีนไม่พอที่จะไปเกื้อหนุนตรงนี้พี่ก็อยากรู้ว่ามันไปไหนอะ
อืม
แต่ถามว่าหลายคนเขาก็พูดเพื่อนพี่ทุกคนพูดหมดแหละว่าไม่มีใครเชื่อมั่นรัฐบาลนี้
ถ้าเกิดว่าสิ่งสิ่งที่คนที่เป็นคนหาเช้ากินค่ำต้องการที่สุดในสถานการณ์โควิดนี้ต้องการแบบตอนนี้เลยถ้าบอกรัฐบาลได้เนี่ยต้องการอะไรเหรอคะ
ต้องการความช่วยเหลือ อยากอยากวิงวอนรัฐบาลว่าหันกลับมาดูประชาชนรากหญ้าพนักงานรายวัน พนักงานที่ที่ไม่มีไม่ไม่มีโอกาสได้รับเงินแบบ ประจำสามหมื่นสี่หมื่นแบบคนอื่นเขาให้หันกลับมาดูพวกพนักงานรายวัน
อืม
เพราะว่าพนักงานรายวันน่ะบางไม่ทำงานก็ไม่ได้เงิน แล้วก็อยากให้เขาช่วยไอ้มาตราสามสามนะ ก็ยังย้ำคำเดิมว่าอยากให้เขามีมาตราสามสามเข้ามา เพราะว่ามันช่วยเราได้เยอะ ถึงแม้เราจะถูกบวกเพิ่มบวกอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ มันช่วยเราได้เยอะ อย่างอย่างอย่างน้อย พี่ก็ยังได้ข้าวสารมาต้องสิบห้าโล
อืม
สี่พันที่เขาให้มานะ ได้ข้าวสารมาได้
สี่พัน
อืมสี่พันสี่อาทิตย์พี่ก็ยังได้ข้าวสารมาสิบห้าโล ได้ไข่มาได้อะไรมา
อืม
ได้นมให้ลูกได้อะไรให้ลูกเนี้ย มันก็
อืม
วิงวอนเขาว่าขอให้เขาช่วย ให้ช่วยพวกเราให้ช่วยหันกลับมามองหันกลับมาเอ็นดูพนักงานรายวัน
อืม อืม
อย่าไปเอ็นดูประเภท บ้านหลังใหญ่ให้มาดูบ้านหลังเล็กๆอย่างพวกเราบ้าง
เขาบอกว่าพอโควิด สิบเก้า มาเนี่ยค่ะคำถามสุดท้ายเลยเนาะ <laughs> เขาบอกว่าพอโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มาเนี่ยค่ะพี่แล้วคนที่กระทบที่สุดที่สุดเลยนะที่ ที่ได้รับแรงกระทบที่สุดเลยอ่ะคือคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยแหละพี่ว่าจริงไหม
อ่าจากที่บอกมาว่าเดือดร้อนคือที่สุดไหมอยากบอกว่าสุดของที่สุดคือพันเปอร์เซ็นต์อยู่ความเดือดร้อนแน่นอน คนที่เขามีเงินเป็นสิบล้านยี่สิบล้านอยู่ในแบงก์อ่ะ เขาไม่เดือดร้อนหรอกเขาใช้ยาเขม็ดเขแมเขาก็อยู่ได้อีกห้าปีสิบปีแต่พวกพี่เนี่ยไม่มีเงินเก็บกันเลย หาเช้ากินค่ำ ความเดือดร้อนมันจึงมากขึ้นและทวีคูณขึ้นมาก เนี่ยคือความเดือดร้อนของที่สุดของที่สุดกับพนักงานรายวันแล้วพนักงานที่มีมีค่าแรงขั้นต่ำ พวกนี้จะเดือดร้อนมากคนที่มีเงินเดือนเยอะๆมีเงินอยู่ในแบงก์ พวกนี้เขาเขาเป็นเสือนอนกินต่อให้รัฐบาลสั่งให้เขาหยุดงานสามเดือน
อืม
หรือครึ่งปีเขาก็มีเงินกินเพราะเขามีเงินอยู่ในแบงก์และพวกพี่ล่ะแค่รัฐบาลสั่งหยุดสิบวันก็หงายท้องอะไรเอาที่ไหนกิน
อืม พี่บอกว่าพี่ยังดีแต่ว่ามีคนรอบตัวพี่ที่สถานการณ์แย่กว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ยังดีตรงที่พี่ ยังสู้ไหวแต่คนรอบข้างพี่บางคนเขาหาเลี้ยงพ่อแม่เลี้ยงลูกโดยที่ไม่มีสามีคอยเลี้ยง เขาเขาแย่ยิ่งกว่าพี่บางคน บางคนเขา ไปทำงานกลางคืนเหมือนพี่นี่แหละเขาก็ยังต้องหอบขวดหอบอะไรเก็บมาเพื่อมาขายเขาเดือดร้อนกว่าเราเยอะ คนคนที่เพื่อนเพื่อนพี่รอบตัวบางคนนะ
อืม
แต่บางคนเขาก็พออยู่ได้แต่บางคนก็แย่บางอย่างที่พี่เห็นอย่าง บางทีแอลกอฮอล์พี่ยังต้องซื้อให้เขาอะ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าแอลกอฮอล์ขวดหนึ่งมันห้าสิบบาทเนาะ สำหรับเราอ่ะมันก็สำคัญแต่เราคิดว่าถ้าเราเจียดห้าสิบบาทเนี่ยซื้อแอลกอฮอล์ให้เขาไปดูแลดูแลตัวเขาเนี่ยเขาก็ยังมีโอกาสมีเวลากลับไปดูแลคนรอบข้างเขา
อืม
พี่แค่นี้ค่ะว่ารอบข้างพี่ก็มีบางคนที่เดือดร้อนบางคนก็ยังพอหายใจออก
พี่พี่มีอืมเชิญต่อเลยค่ะ
แต่ก็ แต่คนที่หายใจติดๆขัดๆน่ะ ก็ไม่ใช่น้อยนะ
อืม
มันเยอะ อยากอยากให้ช่วยเราบ้างแค่นั้นนะคะ
พี่มีวิธีให้กำลังใจซึ่งกันและกันยังไงเหรอคะ ปลอบโยน
กำลังใจ ให้เพื่อนหรือว่าให้เพื่อนใช่ไหม
ใช่ ให้คนที่อยู่รอบๆตัว ให้คนที่อยู่ประจำวันของเรานะคะ
พี่ก็จะบอกกับทุกคนว่าการ์ดอย่าตกนะให้สู้ให้ท่องไว้เสมอว่าอดทนกับสู้เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ ถ้าวันนี้เราท้อเราท้อท้อมันก็จะท้อตลอดไป เราต้องลุกขึ้นมาสู้กับมันให้ได้ คนอื่นที่เขาแย่กับพวกเราที่เขาติดเขายังอยู่ได้และพวกเราไม่ได้ติด เราก็ต้องอยู่ให้ได้และเราก็ต้องคอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่าไปทับถมคนไหนที่เขาติดแล้วก็อย่าไปทับถมอย่าไปรังเกียจเขา
อืม
คอยให้กำลังใจเขาถึงเราไม่รู้จักพวกนั้นหรอกว่าคนติดเป็นใคร
อืม
ทุกคนตอนนี้คำว่าสู้กับอดทนน่ะสำคัญที่สุดพี่เชื่อว่าถ้ามีคำสองคำนี้ในในหัวใจอ่ะพี่เชื่อว่ามันจะต้องผ่านไปได้
อืม